เป็นอีกหนึ่งคนในวงนะครับที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับโรเซ่ Blackpink ซึ่งตอนนี้นะครับเธอกำลังเตรียมโซโล่เดี่ยวครั้งแรกในชีวิตนะครับและล่าสุดนะครับวันที่ 25 มกราคม YG Entertainment ค่ายต้นสังกัดเนี่ยได้เปิดเผยว่าการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของโรเซ่ตามที่คาดหวังไว้นั้นเนี่ยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้นะครับและเธอจะแสดงเพลงแรกของเธอในคอนเสิร์ตออนไลน์นะครับอย่าง The Show ที่จะมีขึ้นในวันที่ 31 มกราคมนี้นะครับ YG ยังกล่าวเสริมอีกว่านะครับ เป็น MV ที่มีสเกลขนาดใหญ่มากพอสมควรต้นทุนค่าโปรดักชันที่ยอดเยี่ยมที่สุด ทางเราเนี่ยกำลังพยายามอย่างดีที่สุดในการพัฒนาความสมบูรณ์แบบของ MV นี้นะครับ และทางเราเนี่ยก็เตรียมที่จะประกาศตารางปล่อยอัลบั้มอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้อย่างไรก็ดีนะครับ หลังคิดทบทวนหลายครั้ง YG ก็เห็นด้วยนะ ตอนที่โรเซ่แสดงความเห็นว่าอยากแสดงเพลงโซโล่ของเธอเนี่ยบนเวทีเป็นครั้งแรกนะครับให้กับแฟนๆที่ไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานสำหรับเพลงโซโล่ของโรเซ่นะครับทาง YG เนี่ยยังกล่าวอีกว่ามันเป็นเพลงที่ดีงามมากและเสียงที่อ่อนหวานแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ของเธอ ทั้งยังเสริมอีกว่านะจะเป็นเพลงที่แตกต่างไปจากเพลงของ Blackpink อย่างแน่นอน และนี่คืออัปเดตล่าสุดนะครับ ข่าวดีสำหรับใครที่รอผลงานเดี่ยวของโรเซ่เนี่ยก็มาแน่นอนนะใน The Show ได้เห็นกันก่อนเลยนะ ใครที่ซื้อบัตรคอนออนไลน์แล้วก็อดใจรอนิดนึงนะ ในรอบ sound check นี่ไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นโซโล่เดี่ยวของโรเซ่เลยหรือเปล่านะพูดง่ายๆว่าเรียกน้ำจิ้มก่อนใครเลยนะ บัตรก็มี 2 ราคานะ 900 และ 1,200 นะ ยังไงก็ไปจับจองหาซื้อกันได้นะ วันที่ 31 มกราคมนี้ เจอกันที่ The Show นะจ๊ะ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน